ฮ่าฉันต้องมาทำอะไรหน่อยแล้วเฮ้ยช่าวันนี้ต้องตัดต้นไม้ย่าฮ่าฮ่า สบายดี ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหินน้อย อ่า ขออภัยด้วยนะ ที่ฉันต่อยนะเจ็บทำไมมันไม่หลุดออกมาเป็นบล็อกย่อย ย่าอ่อยย่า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  ย่าจะไฟละเออย่าโอ๊ยโอ๊ยฉันมาเจ็บเออ ฉันจะต้องสู้ให้ถึงที่สุด ย่าเพื่อจะเอาบล็อกนี้มาให้ได้ย่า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  ย่าย่าลูกตาห้อยก็ไม่เป็นไรย่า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  จะแตกแล้วโอ๊ยไม่แตกสักทีโอ๊ย เขามีที่ใหม่แล้วนะโอ้ยังใช้แบบเดิมกันอีกเหรอเยอะไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe แล้วกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย